สวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่ในรายการ โฟร์ ที วี Channel วันนี้เราจะมารีวิวจีอารีนาวันที่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมรายการและทีวี Channel นะครับ
จีอารีนามาตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนะ
วันนี้เราจะมารีวิวที่อารีนานะครับ วันนี้ผมก็ stream สดนะครับ
อารีนา
stream สด stream สด
อ่า
ฟุกไม่ stream เพราะ stream สดไม่เป็นนะครับ ไม่มีคนมาดูเลย
ไม่มี
ผมไม่มีอะไรเลย
มี subscribe สี่
โอ้โหคนดู
นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือ สมสมบัติของอารีนา อันนี้ถ้าเกิดเราไปเราจะได้จีอารีนาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราอาจจะได้
นี่ครับผมก็มี ผมก็มีจีอารีนาเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะใช้เซตนี้นะ แต่ผมก็หา ผมดูดู
เฮ้ยเดี๋ยว ได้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  เสียวอ่ะ โอ๊ยไม่อยากได้เลยได้แล้วอ่ะ
อะไรดิน
ได้แล้ว
ผมก็หาดินครับ ไม่ต้องการเพราะผมรัก
มีหมวกอีก ผมก็มีหมวกว่า โอ้โห ไม่
ครับ ลืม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  ผมมีแล้วครับผมใส่เซตที่คนรักมาก
อยากได้อยากอยากได้ของกับบินตามอ่ะ
ใช้เซตนี้แหละ ผมก็ใช้เซตนี้แล้วนะครับอ่ะลุยกันฟุก วันนี้นะครับเนี่ย วันนี้ครับ ผมเจอกันทุกคนเข้าก่อนและแพ้ด้วย
เออ
อัศชี
ยังโหดอ่ะ
ในร้านสิ่งนี้
แต่ว่าสู้ ไอ ที จี อาร์ ไม่ได้หรอก เอ้ย สู้ได้เหรอ
ก็ยังไม่มีคนดูผมเลย
เล่น
เอลี่
เล่นโหดมากอ่ะ คน มาดูแวะๆดูอันดับหนึ่งกันนะ โอ้โห แล้วอันดับหนึ่งนี้ต้องบวกบวกเจ็ดด้วยวะ
อะไรเจ็บ
ดูอันดับหนึ่งดิ
ก็อารุชินเนี่ยมันไม่รีเหี้ย
ไม่อันดับสิบ
แบบ
อันดับ
เนี่ยนะ
ไม่อันดับรวมอ่ะ
แบบหนึ่ง
เห็นไหม
เจ็บเพื่ออะไรวะ
มันแล้วมันต้องต้องบวกยาอย่าอย่าบอกว่าถ้าเกิดเราอัพหมวกบวกเจ็ดอ่ะ
มาเลยมาเลย
มันมัน
ก็ใครอยากได้แอนิเมะผมก็ C O L
โอ้โห
นะครับผม
ผมผมดูด้านล่างคลิปแล้วกันด้านล่างคลิปแล้วกัน
ก็
ลงมาเหอะ
ก็ไปดูนะเนี่ย
ยังไม่ได้การนำฟ้า
ถ้าคนที่ติดตาม
เน็ตแรง
มาผมได้แล้ว
มาวงกลมอ่ะ
ผมเพิ่มผมไม่
ลูกเต๋าเดิม แล้วก็มีลูกเต๋าใหม่แต่ว่าผมคง
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรูปหน้าปก หน้าปกแล้วนะ
ผม
จะเปลี่ยนเป็น แบบ เองนะครับผม
เราจะไม่มีโอกาสที่จะ
มาเลยมาเลย
อะไรนะรีวิวผู้ตัดเราแบบเอ้ยไปพิมพ์ในเน็ตเอา
ไม่ได้พิมพ์เลยเพราะงบน้อยครับงบน้อย
เพราะว่าเรา เออเพราะเราเราไม่มีปัญญาจริงๆเราเราหาได้แค่บางบางอีเวนต์
ผมทำอีเวนต์ ตอนนั้นผมทำอีเวนต์มิลาดคอนสแตนตินเดเนียลสมบัตินะครับที่อีเวนต์รวมนะผมใช้ไปผมก็ดีมากแต่ก็
เริ่มเกม
โอ้ผมแย่สุดคือแดเนียลนี่แหละ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
หาหาได้ตั้งร้อยร้อยสาม้ร้อยอะ
โอ ยโอ้ สมบัติใหม่ว่ะที่
โอ้ยมีบินตามด้วยว่ะ
สมบัติ
Double แปด
โคตรโหดอะ แม่งมีบินตามแต่แม่งโหด ไอซามูไรแม่งมีหมวกแบบ
Double สอง
มันมีออฟมันมีออฟนี่ไงเสริมเป็นออฟใหม่ มีคนได้แปลนกันหมดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
สำหรับใครที่ดูแล้ว
ได้
สำหรับใครที่ดูแล้วมีแปลนก็
Double หก
คอมเมนต์ก่อนเลยนะอยากรู้ว่าใครได้แปลนมั่งอะ
ถ้าใครได้เป็นก็คอมเมนต์ได้นะครับ
ทั้งสี่คนนี้มีแปลนหมดเลย อันนี้ผมเล่นซามูไรนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่เคย
ห้า
เอเจอแล้ว
เยี่ยม ผมว่าแปลนแปลนน่าจะคอมโบกับซามูไรได้ดีนะ
ผมก็ใช้แบ็ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ที่ผมไม่ใช้ที่แต่
ซามูไร
เก้า
พวกอะไรเป็นลูกเต๋าอะ
เสี่ยงดวง
ก็ไม่มี
ตาฉันแล้ว
ได้
มองไม่ออกอ่ะ
Double สิบ
โอ้โหเพื่ออะไรพวก
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดไม่นะ
การป้องกันอ่ะ
เชิด
ฮะ
ตามมันไม่ออก
เออว่ะ มันเป็นไรเหรอบั๊กเหรอ
Double สี่
รอแล้ว รอแล้ว โอ้ลีชิต
เก้า เก้า
สิบสอง
ผมไปมันจะ
ตาฉันแล้ว
ไปหมดได้ไหมเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวผมจะไปดูของ
มีเวลา
แปด
ตัวแล้ว
มันแม่งจะเล็งตัวอย่างเดียวเลย ถ้ามันเล็งหลังนี่ หาย
สิบ
แม่งมัน ไม่รอดแล้วล่ะ
เหรอ
ไม่บินบินไม่ออก
เจอไอ้ไอ้ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิเกาะกับแม่เกาะเกาะ
เกาะใช่ไหม
เกาะดีที่สุด
สิบเอ็ด
เอ้ยอย่างน้อยก็ได้แลนด์มาร์กว่ะ จบลายไหม ลายได้นะ เราอะต้องสาม
สร้างแลนด์มาร์ค double สอง
ดูเลย
สิบ
สิบ เอ็ม แม่งโหด สิบ เอ็ม โหดสัตว์อะ ไอ้เหี้ยสิบ เอ็น โคตรโหดอะ เอ็มโหดสัตว์แล้วเสียมากโอ้
สิบเอ็ด
มึงจะออกขนาดนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
สามน้องสาม
ตาฉันแล้ว
เออ
สาม
ดูแต่ละคนดิ มีแต่หอกอาเอ้ยหอกอาทิน่าแม่นมากอะ
double สอง
ได้ใช้
double สิบสอง
อาทิน่าแม่นอะ
เสี่ยงดวง
เออแม่นดอกแม่นอะ เห็นไม่เห็นแล้วหอกหอกอาทิน่า
สาม
โอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
แลมมอได้ทันทีอ่ะ
ไปไหนดีวะ
นั่นน่ะสิ น่า
สิบ
อืมเชิดไหม
ไปไหนวะเช็ดใครอ่ะ
เชิดตัวเองไปสิบสอง แกหมดแล้วแล้วค่อยใช้กัน
ห้า
เนี่ย ไม่มีบินนี่หว่า แหลกๆหน่อย แหลกๆหน่อย
ฟุกมาเนี่ยคูณสองอ่ะมาคูณสองอ่ะ
ดับเบิลอ๋อเห็นแล้ว
สิบสอง
ไม่ทันแล้วล่ะ
เราจะได้ เราจะเบิ้ลสองแล้วก็ แล้วก็โทร ที่ที่โทรโค
จบลายไม่ได้อ่ะ มันนี่แล้วอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรให้จบคัลเลอร์ เดี๋ยวฟุ้งมาคูณสองแล้วเบิ้ลสองเบิ้ลสองแล้วก็มานี่เลย
สี่
แต่ว่ามันต้องเบิ้ลหก หรือไม่ก็เบิ้ลแปด
ด้วย ใช่ไหม เล่นแล้วมาเล่นแล้ว
เก้าจบไหม
ให้รอดด้วย
รอดรอดรอดแลนด์มาร์คเลย
รอดแล้วนะครับผม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ ไม่มีการส่งติ๊กเกอร์อะไรทั้งนั้น ไม่ออก
ห้า
ห้า
ฉันก็ถูกเราฉันก็ถูกเรา
เลือกคาถาที่จะใช้เลือกเป้าหมาย
เรา สอง หนีก่อนหนีก่อนมันไม่รอดเลย
แต่ว่าบทเราจะออก
สิบสอง
หนีจากมันก่อนเดี๋ยวมันดังนั้นโดนอีก
ไม่เบิ้ลหรอวะ โอ้โหบวกแม่งออกดีว่ะไอ้เหี้ย
ห้า
ดูด
ไม่โดน พามึงไปตายว่ะ
อันเลย ตายแน่ อืมบินไม่ออก
เรียบร้อย
อืม
เราก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะเราจะบังคับตัวเองดีปะวะ
ตาฉันแล้ว
ก็บอกว่าว่าบังคับตัวเองไปไหน
บินออกฟุกบินออก
ไม่นะ
ที่จริงแล้วเราจะบังคับตัวเองไปไอ้ไอ้นี่นะโหไม่น่าเลยเหี้ย
ไปไหนดีวะ
พาไปตายนี่หว่า
เจ็ด
งั้น
อืม
ฟุกไม่มีตังค์จริง เออ ตังค์ไม่พอด้วย โอ้โห จะติงเกมอื่น
นี่เกมมึงนะ
ไม่มีคนดูเลยนะครับ
เออเออแม่งเก้านาที
ไม่
ตาฉันแล้ว
แล้วอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไลฟ์เราถ่ายได้เกินสิบห้านาทีแล้ว
แปด
เก่งนะ
ไม่มี เออเออ ไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอ
มันไม่พอนะครับ
ไอ้สันนี่สัตว์ตกละตกไอ้นี่นะเว้ย
เจ็ด
บอสมีหรือเปล่า ทางมา เออสามเอ็ม
ไม่รู้อะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
ไม่รู้จะแพ้
สร้างแลนด์
เท่าไหร่
ป่ะ
มาร์ค
ดีวะแปดสิบ
แปด
เราจะมีโอกาสพลิกเกมไหมอ่ะ อ๋อไม่สร้างสามเมืองนะ
เหนียวอ่ะเปลืองตังค์จะเป็นสองจบ
ไอ้สาจิ้มด้วย
Double แปด ตาฉันแล้ว
ตัว
เก้า
โอ้โหไม่เบิ้ลนะ บวกไม่ออกด้วย
เสี่ยงดวง
ผมว่าบวกนะน่าจะน่าเกลียดมาก
มีไต้ฝุ่นแพงๆเลยเอาแพงแพงหายไปเลย
เก้า
ผมว่านะหมวกในเนี้ยไม่ค่อยดีอ่ะ
แลนด์มาร์ค เราหกต้องมาแล้วอย่างเงี้ย
สอง
มาสิครับ
ออกไหมเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้
อ๋อเมื่อกี้เองเบิ้ลมันเลยมันเลยไม่ออกไง ถ้าเกิดสิบเอ็ดได้อ่ะเอ้ยสิบสองดี
สิบสอง
แล้วไง เอาใคร เอาเราไปไหนสิบสองเหรอ
สิบสองตาฉันแล้ว
ซื้อเลยพวกจะส่งให้ดู
สามเมือง สามเมืองเลย
เออ
ตังค์ไม่พอ
โอ้ น่าเกลียดอะพวกอะ แปดก็ได้วะ
แปด
เขาโคก
เออ ไม่เองต้องซื้อเมืองก่อนดิ จะออกเออเออ เราคงออก ออกวัว
Double สี่
พูดดีกว่าของยากสุด
จะบ้า
Double สิบ
สวยแล้วฟุก
เสี่ยงดวง
ฟุกต้องบินพอปะวะ ฟุกมีตังบินพอ ฟุกหนึ่งสองสามจบเกมได้
แต่ว่ามันแต่ว่ามันจะออกนี่สิ
มันจะชักกระตุกก่อนหน่อยดิ
ว่า เออแต่ว่ามันจะกลัวไปตกไอแลนด์มาข้างหน้า
มันจะกันก่อนไหม
แต่มาข้างหน้าแปดโอเคก็รอดอยู่ถ้าเกิดเราใช้ขี้ก็รอด
โอ้โหตายเลย
แปด
ใช้การ์ดไหมเนี่ยเอ้ยการ์ดไปไหนวะ
เสี่ยงดวง
ฟุกทำไมต้องไปต้องแปดอ่ะต้องไปแปดอ่ะ มันต้องสาม ไม่โดนแล้ว
แปด
สอง
แล้วเนื้อแปดแล้วก็โดนดิวะ
เงา
ตาฉันแล้ว
แปดแล้วก็โดน
สอง สาม
มันจะออกไหมนะนี่ไง
เก้า
เอ้ย สวยเราอีกแล้ว
ซื้อก่อนไหม
ถึงได้ไง
เอาได้เอาไม่ได้
เฮ้ยลายไม่ได้
เฮ้ยลายไม่ได้นี่หว่าต้องให้ใครคนหนึ่งรู้ว่าลาย
สวยแล้ว
สอง
ก็ไม่รอดอะไรแย่
มันโคตรเที่ยมาก
ห้า
สวยไปบ้านด้วย ก็ตรงนี้เข้าข้างก็
โอ้สิบเอล
ไปดูฟุก้เกอร์ยิ้ม
โอ ไม่รอดแล้ว
ผมก็กล่าวว่า
สี่
ฟุกคนเดียว
ไม่มีเมือง
เจ็ด
ฟุกคนเดียวทำให้ผมแพ้
อะไรวะ
จริงปะล่ะ
ก็ดูเซตแม่งดิ
ตาฉันแล้ว ห้า
จบแล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวละลายไปเลย
ออกก็เหอะ
ไม่นะ
ได้
ดูแม่งเล่นเนี่ย
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เออไม่ไหวไม่ไหวโอ้ลบแต้มสองหมื่นห้า
ใช้การป้องกันไหม
ไปแล้วไปแล้วไม่ไม่อยู่แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดี